สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการสอนการเปิดเซิร์ฟ Minecraft นะครับ ด้วย Bukkit อ่า ขั้นตอนแรก เข้าไปที่เว็บนะครับ เดี๋ยวจะเอาเว็บลงท้ายไว้ข้างล่างอีกที อ่า นี่เลย อ่าครับ Bukkit โหลดตรงนี้ครับ ที่ step หนึ่ง อ่า ถ้ามีปัญหาอะไรมาอ่านได้นะครับในนี้ อ่า ขั้นตอนสอง เราจะหาไม่เจอใช่ไหมครับว่าจะโหลดตรงไหน อ่า เลื่อนลงมานิดนึง ให้เข้าตรง global download นะครับ อ่า เมื่อเข้ามาแล้ว มันจะให้ฟรีดาวน์โหลด ให้ slow download นะครับ ถ้า fast download มันจะต้องเสียตังค์ อ่ะ แล้วคุณก็ใส่รหัส แล้วคุณก็รอมันสักครู่ อ่ะ ใส่รหัสเสร็จ คุณก็รอมันสักครู่ สิบห้า นาที เอ้ย สิบห้า วิ อืม หลังจากนั้นคุณก็เซฟ เซฟไว้ในไหนก็ได้ อ่ะ เมื่อเซฟแล้ว คุณจะได้ อืม ไปไหนแล้ววะ คุณจะได้ตัวโปรแกรมมันมานะครับ ตัวติดตั้งโปรแกรม อ่า ตัวติดตั้งโปรแกรมรูปมันจะเป็นรูปที่ใส่ลาวาอย่างนี้นะครับ อ่า หลังจากนั้นคุณก็ติดตั้งให้เรียบร้อย เมื่อคุณติดตั้งแล้ว คราวนี้เราก็มาดูที่ server กัน ทดลองเข้าที่ CraftBukkit Server ก่อนนะครับ อ่า หลังจากนั้นมันจะขึ้นไฟล์มาให้อย่างนี้ อ่า จากนั้นให้คุณไปแก้ไข Server Property นะครับ เข้าที่ Notepad หลังจากนั้นคลิก คลิก Server Property ลากมาใส่ใน Notepad นะครับ อ่า ปรับแค่อันเดียวก็พอ Online Mode เปลี่ยนเป็น False นะครับ ตอนแรกมันจะเป็น True มาให้ อ่า หลังจากนั้นคุณก็เซฟ แล้วคุณก็ปิดไป แล้วคุณก็ไปเปิดเซิร์ฟได้เลยนะครับ อ่า วันนี้ อ่ะ ทด ทดลอง ทดลองเปิดเซิร์ฟก่อนก็ได้ อ่ะ ก็รอมันสักครู่นะครับ อ่ะ เราก็ทำการเข้ามาครับ
I'm on some new shit, yeah, I'm on some new shit. I'm on some new shit, shucking on my deuces.
อ่า เมื่อเข้ามาแล้ว นี่ครับ server เมื่อมันทำการอัปโหลดเสร็จ มันจะขึ้นมางี้นะครับ นะครับ มันก็ทำการออนไลน์เซิร์ฟ วันนี้เราก็มีมาแค่นี้นะครับ ส่วนวันหลังจะมีอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ขอบคุณครับ เออ ลืมบอกอีกอย่างนะครับ ก่อนจะปิดเซิร์ฟให้พิมพ์คำว่า stop มันจะได้เซฟของไว้ในของจากเซิร์ฟเราที่เราสร้างเอาไว้ มันจะได้เซฟเอาไว้นะครับ อ้าววันนี้เราก็มีมาสอนกันแค่นี้ ส่วนวันหลังมีอะไรมาอีก เราจะมาแนะนำให้นะครับ ขอบคุณครับ
ทุกคนก็รู้กันทั้งนั้นว่าใจร้าย